กำลังเสร็จระบบครับ อันนี้อยู่ด้านหลัง กำลังเซตระบบนะครับ เซนทรัลนะครับ เซนทรัล เซนทรัล เซนทรัลอยุธยา สวัสดีครับ มื้อนี้เรา มา พาทีมงานดนตรีมา backup ครับข้าวสารแลนด์นะครับ นี่จะเป็นเวที อันนี้จะเป็น ทีมงาน อาจารย์นักดนตรี backup คือว่าจะ จะเป็นบรรยากาศการขนของนะครับนะ เป็นบรรยากาศการขนของครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีสำหรับแสดง ค่ำคืนนี้ คอนเสิร์ต สะออนแลนด์ข้าวสารแลนด์ ข้าวสารสะออนแลนด์ ครับผม นี่คืออาจารย์แบบ เป็นงานครับ อันนี้รถเพิ่งรถเราเพิ่งมาถึงนะครับ อันนี้กำลัง เตรียมตัวจัดงาน นะครับ ครับผม ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลนะครับตอนนี้เซ็นทรัล เซ็นทรัลอยุธยา กำลัง mix เสียงครับเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกัน
บรรยากาศโคตรอบอุ่นเลย
<laughs>
อบอุ่นจนอบอ้าว ปัดเราเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆพุ่นแล้ว เขาอยู่แป๊บเดียวเอง
ดีดีที่ทีมันนั่นยังอันเป็น แบบนี้อากาศเนาะแต่มันจั่ว
คืออันนี้ นี่ยังบ่จ้าปานใดเนาะ
แดดแดดมันเงย ดูตู้ครับ เป็นตู้บริษัททั้งหมดเลยครับ บริษัท
มีไหมกระเดื่องเปลี่ยนไหม
เสียงกลางไปเรื่อย
ถ้าอย่างเงี้ยมา เราเหยียบเบาๆเลยนะ เออตอนนี้มาแล้ว เอาใหม่แล้วเหยียบ
ต้องวางไหมอ่ะ เพราะสั่นก็อาจารย์เมื่อก่อนเขาเหยียบพอเสมือน เหยียบวางลูกเขาก็ออกวางลูกก็ออก
อ่าอันนี้เป็นไฟไฟนักไฟนักเลยเนาะ
ว่าสั่นก็เป็นน้ำต้นวางไหม
มื้อนี้ได้รับเกียรติจากน้องนาวินนะครับมาตีกลองให้
เดี๋ยวลองดู ใช่ไหมฮะ
คือเหลียเนาะ
ครับได้น้องนาวินมาตีกลองให้นะครับมื้อนี้ จะเป็นแบบระบบ มี power ในตัวนะครับ คือบริษัท นี่จะเป็นเสียงกลาง น่าจะเป็นนานานาแปดนิ้วแปดนิ้ว อันนี้เป็นแปดนิ้ว กำลัง check sound ครับกำลังทดสอบ sound check กำลัง sound check นะครับ
ไอแฮดไม่มาตอบไอแฮดไม่มาครับ มาแล้ว
กำลัง mix เสียง กำลัง sound check กลอง บรรยากาศนะครับ